คืออาชีพของแอลิสนะ อาชีพหลักของแอลิส ก็คือเป็นตัดต่อวิดีโอเป็นตัดต่อวิดีโอครับอาชีพหลักของมันเนี่ยเป็นคนที่ตัดต่อวิดีโอ แหล่งข่าวเราเนี่ยไม่พลาดเพราะ มีคนอยากจะสัมภาษณ์แอลิส ช่องไหนผมไม่บอก แอลิสน่าจะรู้ดี เขาอยากจะสัมภาษณ์แอลิส แต่แอลิส เขาถามว่าทำงานอะไรล่ะครับแอลิสบอกว่าอ๋อผมเป็นช่างตัดต่อวิดีโอครับทำงานเป็นหลัก ตัดต่อวิดีโอ แค่นี้ก็รู้ได้แล้ว แค่นี้ก็รู้ได้แล้วว่าคือยังไงอ่ะ แล้วเมื่อไม่กี่วันที่ตอนอาจารย์ปานเทพนำเสนอ ที่มันบอกว่าผมเป็นคนต่างชาตินะคือตัวผมอะเป็นคนต่างชาติแต่ยังเข้าใจได้ว่าคือเขากำลังจะพูดอะไรอยู่ คนคนหนึ่ง คนคนหนึ่ง ห้าคนบนเรืออันนี้ คนคนหนึ่งหรือคนบนเรือ มัน แต่งกันเยอะ ใช่ไหมต่างกันเยอะ คนคนหนึ่ง คนบนเรือมันสำเนียงมันต่างกันเยอะครับ ไอ้อลิส มึงจะอายเปล่าต้องให้คนต่างชาติสอนภาษาไทยเนี่ย คนคนหนึ่งกับคนบนเรือเนี่ยมันต่างกันเยอะครับ คือหลุดไปแล้วก็ทีนี้มากล้าแก้ต่างที่หลัง คือหลุดปากไปแล้วไง ต้องมาแก้ต่างที่หลังในเฟซตัวเอง แล้วเอาไอ้หน้าเฉียวๆเนี่ยยูทูบเบอร์อะไรไม่รู้ มันบอกว่าเดี๋ยวจะจับพิรุธเพียบเลยนะครับ เหมือนแบบมันเป็นคนที่กินอาหารน้อยอ่ะไอยูทูบเบอร์เขาชื่ออะไรไม่รู้อ่ะที่เอามาวิเคราะห์รูปภาพตัดต่ออะไรนั่นนะ มันบอกว่าเดี๋ยวจะจับพิรุธให้เยอะเลยแต่พูดเกือบ18 นาทีอวยแต่อลิส นั่งอยู่ผมก็นั่งอยู่นะ เอ้ยเมื่อไหร่จะจับพิรุธของอาจารย์ปานเทพนี่หว่าเมื่อไหร่จะจับ อวยแอลิสเสร็จแล้วไปเลย เอ้า เฮ้ย กลับมาก่อน ตัวผมก็ต้องเรียกมันอ่ะรู้อยู่แล้วว่ามันวิดีโอใน YouTube แต่ว่าคือใจหนึ่งอ่ะเฮ้ยกลับมาก่อน อธิบายก่อน ไอ้ที่บอกว่าจะ จับพิรุธเพียบเนี่ยอยู่ไหนเนี่ย โอ้โห18 นาทีอวยแอลิสเต็มๆ พออวยเสร็จแล้วไปเลยจ้ะ เอา ไอ้ที่อยากจะบอกว่าจับพิรุธเนี่ยมันอยู่ไหนเนี่ย มึงจะจับเมื่อไหร่เนี่ยกี่โมง โอ้ตลก <laughs> มันตลกอ่ะ เรื่องการเงินของกระติกผมตอบให้แล้วเมื่อกี้ครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆตอบแทน อะไรอีก มีคำถามอะไรอีก
มีแต่คำถามเดิมๆที่พูดไปแล้วหลายๆรอบ
เอาคำถามใหม่ครับคำถามเดิมๆผมตอบไปแล้วให้เพื่อนๆตอบแทนก็ได้ ใครที่เม้นมาแล้วมีคำถามเดิมเนี่ยช่วยตอบแทนหน่อยนะ อยากจะมีคำถามใหม่ อะไรก็ได้ถามมาเลยตอบได้หมด บาดแผล ตรงขาเหรอตรงขาใช่ไหมบาดแผลน้องโมเนี่ย บาดแผลตรงขาตรงน้องโมเนี่ยตัวแจ็คส่วนตัวแจ็คนะส่วนตัวเรานะส่วนตัวคิดว่าเป็นที่เปิดขวดไวน์มากกว่าเพราะว่าขวดไวน์เนี่ยมันจะ หมุนหมุนหมุน เพราะอะไรที่มันแบบเหมือนมีด เนี่ยสมมติอันนี้เป็นมีดเนี่ยแทงเข้าไปเนี่ย แล้วก็เอาออกเนี่ย มันจะลากไส้เราอ่ะ มันจะยากที่จะลากไส้ออกมาแต่ยกเว้นมีดมันจะมีก้าง ตรงนี้นะสมมติมีดมีก้างอย่างนี้นะข้างบนเป็นก้างอ่ะอาจจะ มีโอกาสที่จะลากไส้ออกมาได้ตรงขานะตรงขาไอ้แผล ตัวประมาณนี้นะตรง อันนี้เขาเรียกว่าข้อเท้าเหรอหรือว่าอะไร ภาษาไทย
ข้อพับ
ข้อพับตรงข้อพับแถวนั้นนะที่อาจารย์ปานเทพนำเสนอนะแจ็คก็ส่งข้อมูลอาจารย์ปานเทพไปแล้วแต่คือ สิ่งหนึ่งที่แจ็คคิดว่าเป็นไปได้สูงก็คือที่เปิดขวดไวน์เพราะว่าทำไมเป็นเกิดขวดไวน์เพราะขวดไวน์เนี่ยมันจะหมุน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  พอมันจะหมุนหมุนหมุนอย่างนี้นะ จะแทงเข้าไปเนี่ย ก็คือ อะไรนะ พอแทงเข้าไปเนี่ยปุ๊บพอแทงเข้าไปปุ๊บแล้วดึงออกมาทีเดียวเนี่ยมันจะหมุนเนื้อไง มันก็จะลากไส้ออกมาได้อันนี้ก็เป็นไปได้สูง แต่ถ้าจะเรียกเป็นมีดก็ต้องมีก้างมีดต้องมีก้างข้างบน ก็อันนี้อาจจะเป็นไปได้แต่ว่า เนื้อมันออกมากระจุยออกมาเยอะเกินก็แหละผมอะคิดส่วนตัวแล้วส่งข้อมูลไปให้อาจารย์ปานเทพว่าเป็นไปได้สูงก็คือ เป็น ที่เปิดขวดไวน์ แล้วก็สอดคล้องกับว่าเขากินไวน์กันเยอะบนเรือเนี่ยแต่ <coughs> ผมไม่ได้ไปตัวผมอะ ไม่ได้ไป อคติส่วนตัวหรือไป ด่าทนายตุ๋ยเพราะเขาเป็นทนายทำหน้าที่เขา ก็เป็นอาชีพทนายอะ คือบางทีอะตัวที่นี่อะที่อเมริกาเนี่ยมันมีฆาตกรอะต่อเนื่อง ก็มีทนาย สู้คดีให้แก้ทางให้แทนก็เป็นอาชีพทนาย แล้วตัวผมก็รู้จักอาจารย์เดชา ก็หลังใหม่ก็คุยกันแบบ โอเคอ่ะ เดี๋ยวอาจารย์ก็จะมาเที่ยวอเมริกาเดี๋ยวผมก็ยินดีพาแกไปเที่ยว แต่ หน้าสื่อในโซเชียล แซวกันหรือว่าแหย่กันหรือว่ากัดกันอันนั้นก็เรียกปกติ แต่ถามว่าอาจารย์เดชา เอียงไหม หรือจะไม่ให้เป็น กระทำของน้องแตงโมไหม ก็คือสิ่งนี้อาจารย์เดชาต้องคิดเอง ว่า ควรต้องทำยังไงแต่ว่า ไม่อยากจะก้าวล่วงคือเป็นหน้าที่เป็นหน้าที่ของทนายอ่ะ ก็คือ ไม่อยากจะพูดอะไรตรงนั้นมากมาย ส่วนตัวคุณแม่ก็คือเป็นคนที่อายุมากแล้ว แต่คุณแม่ไม่เคยรับเงินจากแจ็คสักบาทคุณแม่ไม่เคยขอเงินจากแจ็คสักบาท และแจ็คไม่เคยให้เงินคุณแม่ และคุณแม่ไม่เคยขายมือถือให้แจ็ค ตัดทิ้งได้เลย แต่มือถือตัวจริงหรือตัวปลอมหรือตัวจริงอยู่ไหน เดี๋ยวเขาหาได้แหละ ไม่ยาก แต่รู้สึกว่าหาได้แล้ว ว่าอยู่ไหนแต่ เขาจะให้ข่าวหรือไม่ให้ข่าวก็อยู่ที่เจ้าหน้าที่บางทีเขาต้องเก็บเป็นความลับในสำนวน เอาทุกเรื่องออกมาพูด ให้สื่อรู้ มันก็ไม่ใช่เป็นความลับแล้ว มันก็ไม่ใช่ความลับแล้ว มีอะไรอีกไหม
มีแชทของเบิร์ดกับแตงโมในคืนเกิดเหตุไหม
โอ้ยนี่เป็นคำถามที่ดีมากนะจริงๆคือตัวผมอะตอนกู้ข้อมูลมาหรือจะตอนอะไรเจอเนี่ย ไม่เจอแชทเบิร์ดเลย แปลกมาก หยิบน้ำให้หน่อย
อืม
ไม่เจอ แชทเบิร์ด ทั้งไลน์ ทั้งมือถือข้อความอะไม่เจอแชทเบิร์ดเลยจริงๆ แปลกมาก แอนนาก็ไม่เจอฮิปโปก็ไม่เจอพุดเดิ้ลก็ไม่เจอมัวมีนาก็ไม่เจอ
ช่วยตอบหน่อยได้ไหมบังมีภรรยา <laughs> เฮียอะไร หายไปไหนแล้ววะ คือบังแจ็คเข้าไทยได้ไหม ช่วยตอบหน่อยดิไปเช็คมาแล้วว่าไง มีคนไปเช็คมาแล้วอะ รำคาญมากคำถามเนี้ยเอาจริงๆอัปเดตบ้างค่ะมีอินเทอร์เน็ตไหมคะ
คือ ก่อนที่ผมออกไปออกสื่อเนี่ย คือตอนที่ผมไปออกสื่อออกช่องเนี่ย เมื่อ3 ปีที่แล้วเขาไปตรวจสอบมาแล้วนะผมยินดีให้เขาเอาหนังสือเดินทางผมไปตรวจสอบมาเลย ว่าผมอะติดแบล็คลิสต์หรือเปล่า หรือผมอะเข้ามาในเมืองโดยผิดกฎหมายหรือเปล่าเขาตรวจมาแล้วไม่มีครับ แล้วเมื่อไม่กี่วันก่อน ตอนที่ไปออกรายการกับพี่อั๋น ผมก็ให้เขาไปตรวจมา ว่าผมอะติดแบล็คลิสต์หรือว่า เข้ามาในประเทศไทยได้หรือไม่ได้หรือเปล่าให้ไปตรวจสอบให้หน่อย เขาก็ตรวจสอบมาอีกรอบที่แล้ว3 ปีที่แล้วนะพี่ตั๊ก แล้วก็พี่อั๋น ทั้งสองพิธีกรเขายืนยันว่าไม่มีชื่ออยู่ใน blacklist ไม่มีชื่อ แล้วไม่มีชื่อที่เข้ามาในประเทศไทยโดยผิดกฎหมายเข้ามาโดยถูกกฎหมาย และเป็นครูมา8 ปีกว่าๆหลายโรงเรียนมาก ไปดูประวัติได้เลยโรงเรียนแรกที่เคยสอน ศรัทธาสมุทรแม่กองสมุทรสงคราม โรงเรียนที่2สารศาสตร์โรงเรียนที่3มหิสราธิบดีโรงเรียนที่4อยู่ที่นครราชสีมาเนี่ยอุบลรัตนราชกัญญา โรงเรียนที่5อยู่ที่สุราษฎร์ธานีสุราษฎร์วิทยาลัย นะแล้วก็โรงเรียนที่6สารศาสตร์โคราช <laughs> แล้วก็มหาลัยนครราชสีมา แล้วก็สอนเด็กอาชีวะ พี่เต้ผมเป็นครูเด็กอาชีวะนะ <laughs> ยังไม่
ไม่มีคนเรียนศรัทธาสมุทรเหมือนกัน
ใครเรียนอยู่ศรัทธาสมุทร มีหลานนักเรียนอ่ะ
ทันไหมทันยุคนั้นไหมกี่ปีที่แล้ว10เกือบ10 ปีแล้วปะที่แล้ว
อ๋อตอนนั้นเป็นครูอยู่ที่ศรัทธาสมุทรอยู่